ครับวันนี้เราจะอธิบายสามข้อสงสัยของลูกค้านะครับบางคนทักมาถามว่า ฝาปิดแน่นทุกขวดไหมอันนี้ผมตอบได้ว่า ปิดแน่นทุกขวดครับต้องฝึกใช้แล้วก็ถ้าขวดไม่บุบหรือว่า ตอกได้แม่นนะครับฝาก็จะปิดแน่นข้อสองคือ ฝาเวลาขันฝาเนี่ยขวดจะหมุนตามไหมขวดจะไม่หมุนตามนะครับเพราะว่าลูกยางด้านในสัมผัสเฉพาะฝาแล้วก็พอหมุนตามเกลียวจนสุดเราก็ยกขึ้นขวดมีน้ำหนักของน้ำอยู่มันก็จะไม่หมุนตามครับเราไม่ได้กดแช่ไว้เป็นเวลานานนะครับเราปั๊มแค่ช่วงสั้นๆนะครับแล้วก็ แล้วก็ปล่อยไปได้เลยครับถึง อันที่สามต่างจากสว่านมืออย่างไรนะครับสว่านมือก็คือเราต้องตั้งไปแล้วก็กดครับมันจะเกิดแรงบิดที่ส่งมายังข้อมือครับเราต้อง ใช้สองมือประคองหรือว่าถ้าคนมือแข็งๆก็ใช้มือเดียวได้แต่ว่าจะเกิดแรงบิดที่ข้อมือที่ส่งกลับมาเพราะว่ารอบของการหมุนเนี่ยมันต่ำแล้วก็จะเกิดแรงบิดเยอะเพื่อที่จะให้ฝามันลงเกลียวส่วนตัวนี้ใช้แรงเฉื่อยในการขันครับพอหัวขันฝาหมุนและมีแรงเฉื่อยเกิดขึ้นพอสัมผัสกับฝาฝาก็จะหมุนตามหัวหัวไปครับพอสุดเกลียวแล้วก็เราก็ยกขึ้น ฝาก็ลงล็อกแรงเฉื่อยแรงเฉื่อยตัวนี้ทำให้ไม่เกิดแรง reaction มาที่ข้อมือข้อมือของเราก็จะเจ็บและล้าน้อยลงครับ